สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พามากู้มันน้ำท่วมของ แม่ผมเนาะ ของเขาก็มีหลายพันธุ์ครับหลากหลายพันธุ์ครับมันนะ มีทั้งแปดหนึ่ง แปดหนึ่งแปดเก้าแล้วก็เกษตรศาสตร์ครับ หอยบงก็มีครับพี่น้องพันธุ์หอยบงก็มีเนาะ ถ้าน้ำบ่ท่วมก็ที่บ่กู้แล้วครับเนี่ย เพราะว่าเราที่เอาไปเฮ็ดพันธุ์อยู่ให้เนาะครับ ไปเป็นต้นพันธุ์อยู่ปลูกอยู่ให้โคครับ อันนี้ให้เบิ้งหัวมันนะครับเบิ้งกองมันอย่างที่ครับ อันนี้มันก็ปลูกช่วงวันที่สิบนะครับสิบมกราเนาะอันนี้ก็ห้าเดือนกว่าแล้วครับพี่น้อง ห้าเดือนกับอีกสิบแปดมื้อครับหัวมันก็ที่ประมาณนี้ครับพี่น้อง ห้าเดือนกับอีก สิบแปดมื้อนะครับมื้อนี้วันที่สิบแปดเนาะพี่น้อง พาไปเบิ้งใกล้ๆครับ หัวที่บ่ค่อยเต็มมาเลยครับเพราะว่าเราบ่ได้ใส่อย่างไรบ่ได้ใส่บ่ได้ฉีดอย่างครับบ่ได้ใส่ปุ๋ยแล้วก็บ่ได้ฉีดอย่างจักอย่างครับ ปลูกปลูกแล้วก็ทิ้งไว้แล้วก็มากู้นะครับพี่น้องที่หัวก็ที่ประมาณนี้ครับ นี่ ผักยางเบิ่งเนาะ หัวมัน บ่ได้ใส่ปุ๋ยอย่างจักอย่างครับพี่น้อง ปลูกแล้วก็มา เนี่ยครับ หัวมัน มีอยู่ครับหัวบ่เต็มบันไดบ่สมกับต้นครับพี่น้อง เราบ่ได้ใส่ปุ๋ยแล้วก็บ่ได้ฉีดเนาะ แต่ของมันก็ ทรงทีอยู่ครับ ที่แปลงนี่ก็ให้เขากว่าครับให้กับอีกประมาณสามงานนี่แหละครับพี่น้อง บ่รู้ว่าที่ได้จากตันเนาะให้สามงาน มันห้าเดือนกับอีกสิบแปดมื้อครับเบื้องอัน เบื้องลำต้นครับนี่ ช่วงต้นของมัน คุณนะครับ อันนี้มันหาเดือนนะครับเนี่ย ก็เราที่จงไว้นั่นเราที่เอาไว้เฮ็ดพันธุ์ครับบัดนี้น้ำเข้าพอดีครับเนี่ย น้ำฝนตกหลายน้ำมันเข้าก็ต้องกู้ครับจำเป็นต้องกู้ครับ กู้ไป เฮ็ดพันธุ์เนาะครับนี่ ครับหัวก็ที่ประมาณนี้ครับพี่น้อง กองก็ทรงทีอยู่ มันให้กับอีกสามงานครับรู้วันที่ได้ จากตันจากกิโลเนาะ นี่ครับ คนงานสองสามคน ตั้งแต่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์น้ำนะครับพี่น้องมื้อนี้ก็เอามาฝากแค่นี้ก็เนาะ มากวนมัน ซอยเราครับน้ำท่วมเดี๋ยวมันที่เน่าครับ นี่ครับนี่ นี่เป็นเกษตรศาสตร์นะครับเงามันเกษตรศาสตร์มันที่ หัวที่แน่นกว่ากันนี่ครับเกษตรศาสตร์ครับ อันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเกษตรทอต่อน้ำนะครับพี่น้องมื้อนี้ก็ขอขอบคุณครับ